พ่อแม่พี่น้อง อันนี้แหละโคตรป่า <laughs> สร้างเอในตำนานเฮ็ด ป้อโถ โอ้สุ สุบันน้อยบ่นี่ปื้อ ขนาดมองสั้นเลยนี่ มองยาวจวดลงแม่ป้อ นี่นี่นี่เจ้าของเจ้าของนี่โอ้ โอ้ มานมานมานมือนี่ สบายดีนี่ลบซ่องเลยนี่เด้อ ลบซ่องในตำนาน ปอสบายดี ท่านผู้ชมอันนี้ลบซ่องในตำนาน ปอ ซ่องตำนาน โอเคเอ ซ่องตำนาน ไม่จนกงเลย ซ่อมตำนาน ปอโถ
อีกสองรอบสอดแจ้ง
สดแจ้งเลยมือนี้นะสองรอบ มาซอยปิดเด้